อาจารย์ซุ้ม <laughs> โอ้โห สวยงามจริงๆครับเหรียญนี้แท้ตาเปล่าเลย อยากดูครับอาจารย์อยากดูครับอยากดู พี่มิวมีองค์ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ผู้เอี่ยมใช่ไหม
มิวมีเหรอ เฮ้ย
บล็อก
เหรียญบล็อกเนี้ย ให้สังเกตง่ายๆนะ เหรียญบล็อกเนี้ย จะไม่มีขีดข้างหู นะเหรียญบล็อกนี้จะไม่มีขีดข้างหู แล้วตรงปลายเนี่ยเห็นไหม จะมี สองชั้น แต่จำง่ายๆไม่มีขีดข้างหู เนี่ย จำง่ายๆจะไม่มีขีดข้างหู ผมถามจริง คุณเห็นรูปเนี่ย ถ้านี่ไม่ใช่ปู่เอี่ยมแท้ไหม คือเหรียญนะเขาแท้อยู่แล้ว นะครับ คือเหรียญเนี่ย คืองานแกะบล็อกสดคืองานเดียวกับ บุคคลที่แกะเหรียญปู่เอี่ยม เหรียญเบญจภาคีแล้วครับ แล้วเหรียญนี้ก็เป็นปู่เอี่ยมแท้อีกบล็อกหนึ่งอยู่แล้ว แล้วตรงปี67ด้วย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหน้าพระเนี่ย คือช่างคนเดียวกันที่แกะตามรูป นี่ เหรียญบล็อกเนี้ยนะ ลงหน้าปกหนังสือสายเวทตั้งแต่ปี17 17นี้ผมยังไม่เกิดนะ
ไม่แท้จะไหลไปสามมือได้ยังไง ตอนนี้น่าจะเป็นล้านแล้วนะพี่
นี่ คือเหรียญเนี้ย ลงในปกหน้าและปกหลังหนังสือตั้งแต่ปี17แล้วเป็นหนังสือที่ลงประวัติ หลวงปู่เอี่ยม น่าจะแทบชัดเจนที่สุดด้วย ว่าปู่เอี่ยมเนี่ยท่านเป็นใครมาจากไหน ถ้าเป็นบล็อกทั่วไป จะมีขีดตรงนี้เห็นไหม เหรียญนะถ้าสร้างปีเดียวกันน่ะ แบงค์จำไว้เลยนะ เนื้องานจะเหมือนกัน
ใช่
ถ้าแกะคนละปี จะไม่ได้งานเดิม เพราะงานเดิมเนี่ยเขาล่างลายเส้นจากลายเส้นเดียวกัน
อ๋อ
แล้วค่อยเติมรายละเอียด
โอ้
เขารู้อยู่แล้วว่า บล็อกเดียวอ่ะไม่พอปั๊ม นะครับคือเหรียญโบราณอ่ะมีมากกว่าหนึ่งบล็อกเนี่ยปกติอยู่แล้วปู่สุขตั้งกี่บล็อกอ่ะ เพราะจิตก็สองบล็อก ถูกไหมเพราะฟักตาปิดตาเปิด เห็นไหมพ่อแดงทำนบตาเล็กตาใหญ่
อืม ถ้าไม่แท้มือแรกจะกล้าเช่าเหรอครับเป็นแสนพี่มิวปากน้ำ
ใครจะซื้อเหรียญเก๊เหรียญเป็นแสน
อืม
อ่ะโอเค
ถ้าได้มาขอมือแรกนะครับพี่สุพจน์
ก็หมายความว่าคนที่ได้เห็นเหรียญตัวจริง นะฮะคือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนครับว่า โทรศัพท์มียัง พี่ส่งมาใน inbox กลุ่มไง
เปิดมา
เห็นไหม เนี่ยถ้าคนที่ วันนี้ สมัยก่อนเนี่ยคุณอาจจะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไว้เมื่อ8 ปีที่แล้วนะ
อืม
คุณไปหาดูได้เลยว่าเหรียญนะ ถ้าสร้างในปีเดียวกันแต่คนละบล็อก
อืม
งานมันจะใกล้เคียงกัน
อืม
ถ้าแกะใหม่อ่ะเพี้ยนละ
เรียน
ก็อย่างปู่ทวดรุ่น2กับรุ่น4เห็นไหม
อืม
ผมบอกเมื่อไหร่ที่แกะคนละปีอ่ะ มันจะเพี้ยนเห็นไหมหน้าปู่ทวดรุ่น2จะใหญ่หน้ารุ่น4จะเล็ก นะฮะให้เป็นช่างคนเดียวกันนะ ถ้าแกะคนละปี ก็ไม่ได้งานเดิม
อืม
นี่ เห็นไหมครับว่า2เหรียญเนี้ย มันคือคนแกะคนเดียวกัน
อืม โอ้โหชัดเลย
นะฮะ นี่ มันคือคนแกะคนเดียวกัน
เหรียญดราม่า อาจารย์ขายไปเมื่อ2 ปีที่แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิด500,000 กว่านำเงินทำบุญวัดถ้ำขุนแผนสุดจริงพี่ชูใจ
อ่ะนี่ คราวนี้ เอาบล็อกที่ต้องขอเนี่ยเจ้าของเหรียญนะ
อืม
เนี่ย อันนี้เนี่ยของกำนันมานะนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
ที่ผม save เหรียญนี้ไว้เพราะอะไรคุณเชื่อไหมปู่เอี่ยมที่เล่นกันทุกวันเนี้ย ตื้นกว่านี้
อืม
คือผม save เหรียญเนี้ยไว้เพราะอะไรผมจะบอกน้องผมทุกคนว่าจำไว้นะเหรียญปู่เอี่ยมที่แท้คือแบบนี้
อืม
คุณเห็นไหมทุกวันเนี้ยที่เซียนขายกันอะตื้น
เออจริง
แบบนั้นอะ ขายได้แต่ไม่แน่ใจว่าแขวนแล้วมีพุทธคุณหรือเปล่า
อ่าใช่
ถ้าเกิดแท้น่ะ มันต้องลึกแบบนี้
อืม อืมโอ้โหพี่มิติ
อ่ะแล้วสองเหรียญเนี้ยถ้าเพื่อนๆดูอ่ะ
แทบจะเหมือนกันเลย โอ้โห
เขาคืองานที่แกะ
พร้อมกัน
พร้อมกัน
อืม
สร้างพร้อมกัน ตัวหนังสือลายกระหนกการแทง มีดแกะบล็อก ให้คุณไปดูเหรียญ69ก็คนละหน้า
อืม
คุณไปดูไอ้ทองคำฉลุก็คนละหน้า
ใช่
ถ้างานสร้างปีเดียวกันอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมตัวยันพุทโธลายมือเดียวกันไหมเม็ดตาจมูกปากแค่มีขีดที่คอกับเนี่ยมีขีดกับไม่มีขีด นี่ไงช่างคนเดียวกัน เห็นไหมการแกะยันแทงไปปลายป้านขึ้นแทงไปปลายปลายขึ้น เห็นปะหลังหูเหรียญ อันนี้เอกลักษณ์เลยนะแกะหลังหูเหรียญมีโดนัทเนี่ย
อืม เหมือนกันเลย อือหือ
คือต้องบอกว่า เฮ้ย ผมจะพูดว่าไงอ่ะ ผมจะบอกคุณว่าเนี่ยเป็นเหรียญที่แท้ดูง่าย
อืม
ไอสิ่งที่งงคือ มันมีคนดูเกได้ยังไง นะคือที่ผมงงคือว่าเหรียญแบบนี้มีคนดูเกได้ยังไง แล้วคนที่ดูเก๊เคยเห็นเหรียญตัวจริงไหม ใช่ไหม วันนี้เหรียญเนี้ย มือแรกซื้อแสน ใครจะซื้อพระเก๊องค์ละแสน แล้วส่งมาหาผมเนี่ย ตอนก่อนเที่ยงแล้วผมเคยตื่นก่อนเที่ยงไหม
ไม่เคยตื่นก่อนเที่ยง
แล้วพอก่อนเที่ยงเนี่ย เขามีมารยาทมากนะเขาลบข้อความ
อืม
เพราะอะไรป่ะเพราะเขาขายไปแล้ว
อืม อ่าใช่
คือหลังจากที่เขาลง Facebook อ่ะ เขาบอกคนติดต่อเขามาเต็มเลย
แย่งกันหัวชน
คืออันเนี้ยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยนะนี่คือเหรียญแท้เบสิก
อืม โดนัทเหมือนพ่อลุงพี่ปิระอ่า
ครับ เนี่ยเขาก็ขาย ไป
อืม
สุดท้ายอ่ะผมก็เลยโพสต์ว่าใครช่วยตามเหรียญนี้ให้ผมที
อืมโอเค
คือคิดผมคุณอะผมไปตัดกลับมาเนี่ยผมต้องโดน
โดนเยอะกว่าเดิม
ผมมือที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ1 2 3
ใช่ มันดูพระไม่เป็นแบบนี้ยังไงก็แท้ครับอ่า
คือประเด็นตอนที่เกิดดราม่าเหรียญเนี้ย คนที่มีดราม่าเคยส่องเหรียญตัวจริงไหม เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วปล่อยมันเถอะ แต่คุณอย่าไปรังแกพระแท้ ของสูงค่า บล็อกเนี้ย คมกว่าบล็อกที่เขาเล่นกันอยู่อีก
ใช่
นะฮะและถ้าเกิดคุณบอกว่าเหรียญแบบนี้เก๊ทฤษฎีการดูพระมันจะไปอยู่ตรงไหนอะ ทฤษฎีการดูพระอ้าวเงินเก่าก็ทำได้แกะบล็อกสดก็ทำได้
อืม
งานช่างเดียวกันก็ทำได้ก็เหรียญนี้เก๊ไง
อืม
คนที่ไม่เข้าใจว่าเหรียญนี้แท้คือดูพระโดยการจำตำหนิ เห็นอีกบล็อกหนึ่งตำหนิไม่เหมือนกันก็ตกใจ
อืม
แต่ถ้าคนดูพระ โดยใช้ ความชำนาญของการรู้ ความเก่าของโลหะรู้ลักษณะการผลิตเหรียญในแต่ละยุค ว่าเหรียญยุคโบราณเนี่ย ธรรมชาติเป็นยังไงก็จะดูเหรียญนี้แท้ ชื่นชมคนที่ซื้อคนแรก ชื่นชมคนที่ตัดต่อไปคนที่สอง
อืม
ชื่นชมคนที่ตัดไปคนที่สาม
อืม
แต่สุดท้ายเหรียญนี้ถ้าผมไม่ได้ซื้อผมนอนไม่หลับ ครับพี่ใหญ่พนัสเปิดไว้8 ล้าน
โห
แล้วพี่ใหญ่เนี่ยได้มาจากลูกหลานตระกูลทองอู
เอี่ยมเลย
ทุก
โอ้โห
ผมได้เหรียญน่ะที่เป็นดราม่าเนี่ยมาจากเสนน
อืม
ผู้จัดสร้างเหรียญพ่อแทนน่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นซื้อมาคู่กันคือปู่เอี่ยมกับพ่อกัน มันเป็นอุทาหรณ์ว่า กว่าเหรียญเนี้ย
ใช้เวลาสูง
จะ นะ ชัดเจนได้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า8 ปี นะครับวันนี้ เป็นวันหนึ่งที่ เรารู้สึกว่า เวลาและความอดทนของเราเนี่ย
อืม
ทำให้ เหรียญทุกเหรียญนะ ได้กลับมา มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นปู่เอี่ยมพ่อลุง
อืม อืม
พ่อลีพ่อสุด สมเด็จตาแผ่นดิน เหรียญปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร นะขอบคุณนะฮะ ผู้ที่มีจิตเมตตาแบ่งปันให้ผมขอบคุณผู้ที่เป็นธุระในการติดตามมาให้
คมกว่าเหรียญฉลุทองคำด้วยซ้ำ
อันนั้นเขาทำทีหลังอันนี้คือ67ตรงปี
อื
แล้วสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นคืออะไรรู้ไหม
ม
เหรียญเนี้ยมีทั้งเงินและทองแดงไง
อืมใช่ชัดเจน
ก็เหมือนกับเหรียญบล็อกนั้น
อืม พระมีสองบล็อกเป็นเรื่องปกติมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ใช่ครับ และสิ่งที่วันนี้ได้ยินแล้วผมปลื้มใจนะ
อืม
ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณมิวปากน้ำมีเหรียญนี้
โอ้โห เวลาจะทำให้คนทั้งประเทศรู้ความจริงว่าใครคือเซียนตัวจริงคมชัดมากกว่าค่ะพี่นิตยา
ครับ
คมชัดกว่าเยอะเลยครับ
สองเหรียญสร้าง พร้อมกันเหรียญปู่เอี่ยมรุ่นแรก บล็อกหน้ามี2บล็อก แล้ววงเล็บให้เป็นอย่างน้อยด้วย
คมกว่าเยอะคมชัดลึกเวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์ชัดเจนขึ้นครับพี่พันเทพ ผมติดตามอาจารย์จากเหรียญรุ่นนี้เลยครับ
เรามาคุยกันว่า ตอนเนี้ยในประเทศไทยอ่ะ ใครถือครองเหรียญปู่เอี่ยมบล็อกนี้บ้าง ใครถือครองเหรียญปู่เอี่ยมนี้วันนี้บันทึกชื่อนะคุณมีปากน้ำหนึ่งคน นี่ก็เซียนเหรียญต้นๆเมืองไทยตอนนี้เหมือนกัน
โดยธรรมชาติของเนื้อเบสิกของเหรียญความคมชัดรอยด้านข้างดูยังไงก็เก๋ไม่ได้ครับ
ใช่นี่ไง
อยากดูเหรียญจริงด้วยครับ <laughs> จริงครับพี่มิวปากน้ำผมมีครับ
นะฮะ ผมก็ยังงงว่าเหรียญเนี่ยเป็นดราม่าได้ยังไง
เพชรท่าประจัน แต่คงขายไปแล้ว <laughs> โอ้โห อยากจะมีด้วยแต่หาของไม่ได้เลย
และนะตอนเนี้ย เหรียญเนี้ยถ้าใครได้เห็นเหรียญตัวจริง ซื้อทุกคน
อยากได้เนื้อเงินเลยครับพี่สุพจน์มานะสัง
นะคนที่ติดตามเพจเราดูมาได้ แล้วก็พรุ่งนี้ น่าจะได้เหรียญนี้
ใช่ เหรียญสตางค์รูสมัยก่อนก็มีขีดแบบในรูปครับลายกระหนกมีขีด
คือหูด้านหลังเจาะเป็นโดนัทเนี่ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
ธรรมชาติ เหรียญบล็อกนี้ดูง่ายเข้าใจง่ายจริงๆผมมีเพื่อนอีกหลายท่านรู้จักอาจารย์จากประเด็นเหรียญวัดหนังครับ
ครับก็ถือว่า เป็นสงกรานต์ดีๆอีกหนึ่งปีนะ ก็อย่างที่ผมบอกอะอัศจรรย์ไหมล่ะ Facebook ผมนะ แจ้งเตือน8ปีที่แล้วนี่8ปีแล้วนะโอ แจ้งเตือน8ปีที่แล้วว่าผมได้เหรียญวัดหนังมา ผมลงไป3วันที่แล้ว แล้วผมก็มาได้เหรียญนี้วันนี้ Facebook แจ้งเตือน ผ่านมา3วัน มีเหรียญนี้ปรากฏขึ้นในวงการ นะครับ
ดีเลยครับรอดูเหรียญจริงมานานแล้ว เนื้อเงิน10 ล้านขึ้นนะครับสวยๆอย่างนี้ พวกนั้นไม่กล้าเปิดศึกสองด้านอีกด้านเดี๋ยวไม่เห็นทำอะไรกันได้ ช่วงนี้นิ่งไปแล้ว
เราไม่คุยเรื่องแบบนี้กันแล้วนะครับ นะเราไม่คุยเรื่องประเด็นอะไรแล้วผมคิดว่าคนนะเข้าใจผิดกันได้สุดท้ายเมื่อเข้าใจถูกมันต้องไปในทางเดียวกันแล้ว
ใช่
ก็ผมบอกไงว่าใครที่ดูเหรียญปู่เอี่ยม บล็อกนี้ว่าเก๊อะ หนึ่งคุณเคยเห็นเหรียญนี้หรือยัง
โอ้โห
สองถ้าคุณเห็นเหรียญนี้แล้วยังบอกว่าเก๊อะ มีอยู่สองอย่าง หนึ่งดูพระไม่เป็นกับสองอคติ ถ้าใครเห็นเหรียญนี้แล้ว นะ ต้องเข้าใจไปในทางเดียวกันแล้วเพราะเป็นเหรียญที่แท้ดูง่าย โหดูดิ
ดูครับว้าวงามมากทั้งสองข้อครับ โอ้โห สวยครับอาจารย์
เหรียญข้างเรื่อย
เป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ เคารพความคิดอาจารย์โอ๊ตครับ
เข้าใจผิดกันได้ แต่มาถึงวันนี้ เห็นปะถ้าใครได้เห็นเหรียญนี้ซื้อทุกคน
ซื้อพี่
แล้วซื้อกันหลักแสน
โอ้โห
ไม่ได้ซื้อหลักพันนะซื้อกันหลักแสน
นักเล่นเหรียญเก่าเช่าทุกคนครับรุ่นนี้ โอ้โห เนื้อเงินเก่าออกเหลืองตรงยุคครับพี่โชติวัฒน์ สุดยอดครับอาจารย์โอ้โห ได้เห็นเหรียญจริงแล้วเป็นบุญตา โหยสุดจริงคมกริบเลยอ่ะ
นะฮะ แล้วบาง
ส่องตรงจมูกกระต่ายดูหน่อยครับได้ครับพี่ สวย โอ้โห อาจารย์ซุ่ม <laughs> โอ้โห สวยงามจริงๆครับเหรียญนี้แท้ตาเปล่าเลย โอ้โหคลาสสิกมาก
ผมซุ่มไม่เท่ามิวปากน้ำซุ่มนะแต่พูดตอนเนี้ย
เงียบจริง ดวงตาคมกริบเลย
และที่แน่ๆ มิวไม่ขายด้วย
อืม โอ้โห สังกติผิวเหมือนบล็อก10 ล้านเลย
เอาจบแล้วครับเหรียญเนี้ยคือเหรียญปู่เอี่ยมที่ทันปู่เอี่ยมปี67มี2บล็อก
อืม
แล้ว2บล็อกที่ทันอ่ะคืองานเดียวกัน ช่างแกะปีเดียวกันแกะพร้อมกันจึงนะลายเส้นข้างนอกอ่ะมันจึงเป็นลายเดียวกัน
คนที่เข้ามาไลฟ์อาจารย์โอ๊ตเป็นคนที่ศรัทธาพระจริงๆไม่ใช่ศรัทธาเพื่อขายครับจะศรัทธาเพื่อพุทธคุณ
ขอบคุณครับนี่ ใช่ไหมอ่ะก็ อันเนี้ยผมอะ ซื้อไปขายไปแล้วเอาตังค์ไปทำบุญนะแบงค์
อืม
ต้องไปตามซื้อกลับด้วย
สุดแต่พี่สวย ขอ อาจารย์ตามซื้อกลับแสดงว่า มีอะไรแน่ๆโอ้โห
ก็เราไม่มี แล้วง่ายๆประกอบกับคุณฟังเอาเองว่า แล้วถ้าผมไม่มีเหรียญนี้เลยอะนะฮะแล้วจนวันเนี้ยผมไปได้เหรียญนี้มา แล้วเหรียญนี้วันเนี้ย คุณคิดว่า ผ่านไปกี่มือผมยังต้องกราบขอร้องให้ไปตามกลับมา เห็นไหมเหรียญนี้คือเหรียญที่เซียนเหรียญเนี่ย ซื้อกันเป็นแสน
ใช่ ขอ เหรียญนี้ต่อไปเป็น10 ล้านแน่นอนครับโดยเฉพาะเนื้อเงิน
ปู่เอี่ยมทองแดงแพงกว่าเงิน
อืมโอ้โห
บางคนไม่รู้นะ
อืม
ว่าปู่เอี่ยมทองแดงแพงกว่าเงินทองแดงสร้างน้อยกว่า
จัดไหมครับอาจารย์วันนี้โอ้โห
ก็ถ้าวันนี้ใครอยากได้เหรียญนี้ได้
อืม
เพราะอะไรเพราะผมได้อีกเหรียญหนึ่งมา
อืม
ถ้าใครที่ไม่อยากจะตกขบวนหรือศรัทธาเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังไม่ต้องไปจ่าย
อืม
10 ล้าน คนเราจะรู้ค่าเมื่อเห็นความจริงปรากฏ อนาคตหลายหลายล้านแน่นอน เอาว่าวันนี้ เหรียญเนี้ย ได้รับการยอมรับว่าแท้เนี่ย ผมตายตาหลับแล้ว
อืม
ส่วนจะเล่นหาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธา นะแต่อย่าไปทำร้าย พระแท้ๆเลย แล้วสุดท้ายก็ทำร้ายพระแท้ไม่ได้ เห็นไหมของแท้เนี่ยขนาดคนดราม่ากัน และไอ้ที่ดราม่าเนี่ย คุณเห็นไหมว่าใคร
อืม
ไม่กี่คนเอง
ใช่
เห็นไหมคุณไป นะดราม่ารังแกพระ แท้เป็นเก๊แต่สุดท้ายพระแท้ยังไงก็แท้วันยังค่ำ
อืม
เก็บพระเก๊น่ะ อีก100 ปีก็เก๊
อืม
เก็บพระแท้น่ะต่อให้ใครไปเข้าใจผิดว่าเก๊นะ
อืม
เดี๋ยวก็แท้อยู่ดี
ใช่ เงินเก่ายิ่งมองยิ่งคลาสสิก
แล้วทุกวันนี้เราจะเห็นอะไรเห็นไหม คนที่ กล้าออกมาให้ความเชื่อกับพระเยอะมากแล้ว เยอะมากแล้วจริงๆอย่างแบบนี้เห็นไหมนี่ก็คนละบล็อกนะ ผมยังซื้อเลยนี่ก็น่าแปลกไปกว่าอีก
อืม
อย่างแบบนี้ไม่ทันเข้าใจได้ อย่างแบบนี้ไม่ทันเข้าใจได้
งานแบบนี้แท้นับหนึ่ง
อย่างแบบนี้ไม่ทันเข้าใจได้เพราะอะไรรู้ไหม คือเลข7ตัวเนี้ย เขาจะเป็นหางตวัด ผมจะบอกยังไง คือเลข7บล็อก แรกเขาจะเขียนอย่างนี้ ถ้าเลข7บล็อกหลังเขาจะเขียนอย่างนี้ คุณมาดูดิ เนี่ยพวกเหรียญฉลุ
อืม
จะเป็นเลข7หางแบบนี้ ถ้าเลข7บล็อกที่ทันเนี่ย เขาจะแกะ
อืม
เหมือนตัวยู
อืม
ไอแบบเนี้ยแกะเหมือนตัววี
อืม
อีกแหละคนที่เห็นเหรียญตัวจริงจึงจะรู้
อืม
เห็นไหมพอคุณไปดู บล็อกฉลุที่นะหลังๆจะเป็น
อืม
หางตัววีหมด นะฮะดีใจแล้วพี่หนึ่งครับ ขอบคุณคุณมิวมากๆดีใจที่วันเนี้ยหนึ่งนะผมได้ตามเหรียญมาได้ สองได้เหรียญสาม ได้เห็นเซียนพระ เซียนเหรียญแนวหน้าเมืองไทย ซื้อเหรียญนี้กัน
อยากเห็นการประมูลครับ โอ้โห หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนังงานแบบนี้แท้นับหนึ่งเหรียญนี้ดูง่ายความคมชัดของเนื้อเหรียญเก่าถึงยุค
นี่ แล้วอีกเหรียญหนึ่งที่หายาก วันนี้ให้อีกหนึ่งเหรียญ
ยันนะก็ดูตัวใหญ่กว่านะครับ
นี่ เหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่ง ที่ไหนเอ่ย นะ พระที่จะทำให้ผมตื่นเต้นได้คือ พระ หายากแน่นอนครับ ทุกวงการแหละครับอะไรที่ทำให้ ตื่นเต้นได้คือของที่ มีจำนวนน้อยๆหายากที่ตัวของจริงๆอ่ะคนเล่นพระในวงการจริงจะรู้อะไรหายากหาง่ายจากประสบการณ์ว่าอะไรเจอเยอะ อะไรไม่ค่อยเจอ ส่วนไอ้หายากตามคำพูดคนขายมันอีกประเด็นหนึ่งนะ สายเหนียวนครนายกแจ๋วจ้างเนี่ยเขาเรียกว่าเซียนตัวจริง เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ผม จดจำชื่อได้แม่น ชื่อวัดชื่อเดียวกับแม่ผม หลวงพ่อแก้ววัดทองย้อย นี่เห็นไหมเซียนเหรียญตัวจริงนี่พิมพ์ข้อมูลเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
พ่อแก้ววัดทองย้อย เพราะวัดเนี้ยชื่อเดียวกับแม่ผม
อืม โอ้ ทองย้อย อ่า
ใครเคยเห็นเหรียญนี้เป็นครั้งแรก คอมเมนต์บอกกันหน่อย
2478พี่มิวปากน้ำ
แหมมีเพื่อนๆมาให้ข้อมูลกันก็ นะ
เรียนเก่าแม่นจริง
นี่ เหรียญเนี้ยเหรียญปางขอฝน ใครที่แขวนเหรียญเนี้ย โหไม่อดไม่อยาก
อืม ปางขอฝนหลักแสนครับอ่า
เอาว่าคันตลาดที่หาขายกันอยู่หลักแสนแล้วคุณยังเจอเป็น10 องค์
ใช่